เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดอกเตอร์พิเชษฐ์ โพธิ์ภักดี เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ลงพื้นที่จังหวัดพะเยา ติดตามการจัดการเรียนการสอนนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ และนักเรียนภาวะยากลำบาก ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสี่ ซึ่งมีนักเรียนกว่า หนึ่งพัน คน และคุณครูกว่า หนึ่งร้อย คน โดยโรงเรียนมีหอพักนักเรียน บ้านพักครู และเรือนปฏิบัติสำหรับการเรียนรู้พร้อมทุกด้าน พร้อมตรวจเยี่ยมบ้านพักครูโรงเรียนจุนวิทยาคม และโรงเรียนพะเยาพิทยาคม พบว่าหลายหลังสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก และมีสภาพที่ทรุดโทรม โดยสั่งการให้เร่งซ่อมแซมทันที เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตครูตามนโยบายของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรี และศาสตราจารย์ดอกเตอร์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อให้ครูมีความมั่นคง และสร้างอนาคตของชาติอย่างมีคุณภาพ